สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ประสงค์จะสอบพนักงานราชการของกรมป่าไม้ ครั้งนี้รับทั้งสิ้น 64 อัตรา สมัครตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 นะ ใครสนใจก็ติดตามนะครับ รับฟังสาระสำคัญของการสอบครั้งนี้นะ การสอบครั้งนี้นะครับ ก็เป็นประกาศของกรมป่าไม้เขารับสมัครบุคคลเลือกสรรเป็น พนักงานราชการทั่วไปของกรมป่าไม้ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครอัตราว่างที่จัดจ้าง ก็เยอะเลยครับ กลุ่มงานบริการเนี่ยมี 7 ตำแหน่งนะครับ เจ้าที่ป่าไม้ 8 อัตรา เจ้าที่ตรวจป่า 1 อัตรา เจ้าที่พิทักษ์ป่า 3 อัตรา เจ้าที่ธุรการ 11 อัตรา เจ้าที่การเงินและบัญชี 3 อัตรา เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี 3 อัตรา และก็สุดท้ายคือเจ้าพนักงานพัสดุ 3 อัตรา ถัดไปเป็นกลุ่มงานเทคนิค ก็มีตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่า 4 อัตรา ช่างเครื่องยนต์ 1 อัตรา ช่างสำรวจ 6 อัตรา เจ้าพนักงานป่าไม้ 3 อัตรา แล้วก็นายช่างสำรวจ 1 อัตรา ถัดไปนะครับ กลุ่มงานสุดท้ายเป็นกลุ่มงานบริหารทั่วไป ก็มีนักจัดการงานทั่วไป 3 อัตรา นักวิทยาศาสตร์ 1 อัตรา นักวิชาการป่าไม้ 8 อัตรา นักประชาสัมพันธ์ 4 อัตรา ก็นักวิจัยป่าไม้ 1 อัตรา ใครที่จะสมัครตำแหน่งไหน ก็ต้องดูเรื่องของคุณสมบัติเฉพาะแต่ละตำแหน่งนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของวุฒิการศึกษานะ ว่าเขารับอะไรไปบ้าง ซึ่งเขาจะ แนบไว้ในท้ายประกาศฉบับนี้นะครับ ผมจะเอาลิงก์ ใส่ไว้ท่านด้านล่างของคลิปนี้ท่านจะได้ เข้าไปดูประกาศฉบับเต็มแล้วก็ปริ้นออกมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ วันเวลาสถานที่รับสมัครก็ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ตั้งแต่ 8 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 66 ที่เว็บไซต์ก็คือ forest.thaijobjob.com ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการเดี๋ยวผมแนบให้นะครับ พอถึง ห้วงที่เขาสมัครท่านเข้าไปกรอกข้อมูลนะครับ ให้ครบถ้วนนะ ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดระบบจะกำหนดแบบฟอร์มการชำระเงิน ที่เคาน์เตอร์ บริษัทธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ท่านก็กรอกใบสมัครให้ครบถ้วนนะ กดยืนยันกด submit นะครับ ถ้ากดแล้วจะแก้ไขข้อมูลอีกไม่ได้ แต่หากมีการกรอกข้อมูลผิดพลาดจะทำอย่างไรนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดในสาระสำคัญคือชื่อนามสกุล เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ให้แจ้งขอแก้ไขเป็นหนังสือนะครับ ที่สำนักบริหารกลาง แก้ไขภายในวันสุดท้ายของการรับสมัคร ก็คือ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ไม่ควรผิดนะครับไม่ควรกรอกผิดนะข้อมูลสำคัญท่านดูให้ดีนะครับชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชน13หลักต้องไม่ผิด มิฉะนั้นจะเสียเวลานะครับ ถัดไปก็แบบฟอร์มชำระเงินท่านปริ้นออกมานะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นตอนนั้นก็เซฟไปก่อน แล้วก็ท่านก็ไปชำระเงินนะ ใน3วิธี วิธีแรกคือชำระทางเคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทย ทุกสาขาทั่วประเทศนะสาขาไหนก็ได้นะครับ ชำระช่องทางที่2คือผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็ ช่องทางที่3คือ Internet Payment หรือว่า KTB ออนไลน์หรือกรุงไทย Next ก็ได้นะครับ ก็ใครถนัดสะดวกจ่าย ช่องทางไหนก็เลือกที่ท่านสะดวกที่สุดนะครับ แล้วก็เก็บหลักฐานการชำระเงินไว้ด้วยนะ ในส่วนค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบนะครับทุกตำแหน่ง ก็380 บาท330 บาทแรกเป็นค่าธรรมเนียมสอบ อีก50 บาทเป็นค่าธรรมเนียมธนาคารและค่าบริการอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ ค่าบริการ SMS มีการส่งข้อความให้ท่านด้วยนะอีก50 บาท ก็รวมแล้วก็380 บาทนะครับสมัครแล้วก็ไม่จ่ายคืนนะ ผู้สมัครที่ชำระค่าธรรมเนียมแล้วท่านจะได้เลขประจำตัวสอบตามลำดับของการชำระเงินนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าท่านสมัครก่อนเลขประจำตัวท่านจะอยู่ต้นๆไม่ใช่ อยู่ที่การจ่ายเงินนะ ถ้าจ่ายเงินก่อนก็เลขประจำตัวของท่านก็จะอยู่ในลำดับต้นๆนะครับ เข้าไปพิมพ์ไปสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 นะ การสมัครก็มีเงื่อนไขว่าสมัครได้เพียง1หน่วยงาน1ตำแหน่งเท่านั้น เมื่อท่านเลือกแล้วจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้นะครับที่สำคัญดูวุฒิการศึกษาให้ดีนะ จบมาให้ตรงกับตำแหน่งที่เขารับว่าเขารับวุฒิอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะดู ตัวอย่างด้านท้ายประกาศฉบับนี้ สักหนึ่งตัวอย่างนะ1ตำแหน่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะว่าเขาดูยังไง ประกาศรายชื่อนะครับผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถทักษะสมรรถนะกำหนดวันสถานที่ระเบียบเกี่ยวกับการเข้ารับการประเมิน ก็จะมีการประกาศก็ที่เว็บไซต์เดียวกันกับที่ท่านสมัครนั่นแหละครับ หลักฐานในการเข้าสอบ เขาจะมีสอบครั้งแรกเป็นการประเมินความรู้ความสามารถทักษะสมรรถนะครั้งที่1นะครับ ก็เหมือนกับด่านแรกที่ท่านต้องเจอก็คือท่านก็เอาเฉพาะนะครับบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรเจ้าที่ของรัฐ ที่มีรูปถ่ายลายมือชื่อเลข13หลักนะครับชัดเจนแค่นี้ครับ อย่างอื่นไม่ต้องเอาไปนะ ถ้าผ่านการประเมินครั้งที่1และท่านจะเข้าสอบสมรรถนะครั้งที่2ค่อยเอาไป แล้วเอาไปตามที่เขาแจ้งมาหลายรายการ แต่ถ้าเราสอบตกก็จบไปเลยนะไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะครับ ถัดไปครับหลักเกณฑ์วิธีการเลือกสรรนะครับก็การ ประเมินความรู้ความสามารถสมรรถนะครั้งที่1ก็100คะแนน ก็จะเป็นการทดสอบโดยการสอบข้อเขียน จะมีตำแหน่งบางตำแหน่งที่จะต้องสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะครับก็คือการวิ่ง5กิโลนะ ก็คือตำแหน่งเจ้าที่ตรวจป่านะครับตำแหน่งเจ้าที่พิทักษ์ป่าตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่า แล้วก็วงเล็บว่ามีประสบการณ์ไม่น้อยกว่า5ปีนะ ต้องมีการสอบสมรรถภาพทางร่างกายด้วยนะที่เหลือเนี่ย ก็สอบเฉพาะข้อเขียนนะครับ พอท่านผ่านเกณฑ์เสร็จป๊บก็ไปสอบ ความรู้ความสามารถทักษะสมรรถนะครั้งที่2ก็เป็นการสัมภาษณ์นะครับ เกณฑ์การตัดสินก็ไม่ต่ำกว่า60%นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูตัวอย่างสมมติว่าเราจะสอบตำแหน่งเจ้าที่ป่าไม้นะเป็นตำแหน่งที่1นะครับ อยู่กลุ่มงานบริการอัตราค่าตอบแทน 10,430 บาท เขาจะรับทั้งสิ้น8อัตรานะครับสถานที่ปฏิบัติงานเนี่ยไหมเขาบอกมาหมดแล้ว อยู่ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการป่าไม้3อัตราอยู่ที่เชียงใหม่1อัตราสระบุรี2อัตรา ชลบุรีก็2อัตรานะครับท่านค่อยๆดูแบบผมดูตอนเนี้ยนะครับ คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งเขาบอกว่าประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลายม.6 ไม่มีและไม่มีหรืออะไรสักอย่างเพราะฉะนั้น ก็จบม.6 นะครับจบม.6 ไม่ได้บอกว่าสายวิทย์สายศิลป์ก็ได้หมดนะครับจบขอให้จบม.6 นะเป็นปวชไม่ได้นะครับ งานปฏิบัติท่านก็ศึกษาดูนะว่า ตรงเนี้ยจริงๆเข้าไปมันก็จะรู้เองนะครับ ที่แน่ๆคือเอาเรื่องวุฒิการศึกษานะครับเอาเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ปฏิบัติงานให้ดีก่อนนะบางคนบอก กลัวอยู่ไกลบ้านเขาก็บอกแล้วไงว่าทำงานที่ไหนบ้าง ท่านก็จะได้รู้อนาคตตัวเองว่าถ้าสอบได้จะต้องไปทำงานที่ไหนนะครับ วิธีการสอบ100คะแนนแรกก็สอบข้อเขียนเห็นไหมครับ ก็เป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ 2547 ของกรมป่าไม้นะครับแล้วก็ ความรู้ด้านการเพาะชำกล้าไม้การดูแลบำรุงรักษากล้าไม้และที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ ตรงนี้สอบข้อเขียนนะครับคะแนนเต็ม100คะแนนเห็นไหมครับ ไม่น่าจะยากนะครับผมว่ามีกฎหมายตัวเดียวเองนะ สอบสัมภาษณ์นะครับก็อีก100คะแนนเมื่อท่านผ่านการสอบครั้งที่1ก็ได้คะแนนไม่น้อยกว่า60%ใช่ไหมครับ มาสอบครั้งที่2ก็เขาจะดูประเมินบุคคล ความเหมาะสมกับตำแหน่งจากประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาประวัติการทำงาน จากการสังเกตพฤติกรรมที่ปรากฏของผู้เข้าสอบและการสอบสัมภาษณ์ พิจารณาความเหมาะสมในด้านต่างๆเช่นความรู้ที่อาจใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ความสามารถประสบการณ์ท่วงทีวาจาอุปนิสัยอารมณ์ ทัศนคติคุณธรรมจริยธรรมการปรับตัวเข้ากับผู้ร่วมงานรวมทั้งสังคมสิ่งแวดล้อมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ปฏิภาณไหวพริบบุคลิกอย่างอื่นเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็ไปซีเรียสตอนท่านผ่านขั้นตอนที่1ก่อนนะครับ เบื้องต้นต้องจัดเต็มในขั้นตอนที่1ก่อนถ้าตกก็คือ ไม่ได้ไปต่อใช่ไหมครับก็ตามนี้เลย ส่วนตำแหน่งอื่นท่านไปศึกษาเองนะครับผมไม่มีเวลาจะ อธิบายทีละตำแหน่ง โดยเฉพาะตำแหน่งที่ต้องสอบวิ่ง5กิโลท่านต้อง ไปฟิตร่างกายให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากทำงานเป็นพนักงานราชการทั่วไปของกรมป่าไม้ ท่านก็ต้องเตรียมตัวเหมือนที่ผมแนะนำท่านเบื้องต้นนะครับ เตรียมตัวให้ดีอย่าประมาท ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับเป็นพนักงาน ราชการทั่วไปของกรมป่าไม้ได้ทุกคน ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ